มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ เลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียว ชายหนุ่มหลายคนนั้น ก็เป็นคนที่มีหน้าตาดีและหล่อเหลา แล้วก็ยังคารมดีอีกด้วย หลายๆคนนั้นจึงมักจะใช้หน้าตาอันหล่อเหลาของพวกเขาให้เป็นประโยชน์ เพื่อไม่ให้เสียของที่พ่อแม่ของพวกเขานั้นได้อุตส่าห์ปลูกปลั่นให้มา พวกเขาจึงพากันใช้หน้าตาอันหล่อเหลานี้นั้น เพื่อหลอกล่อและขโมยดวงใจของเราสาวๆและสวยๆหลากหลายแม่นาง สาวงามประจำอำเภอ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นโดย โดม ชายหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อ ที่สาวๆน้อยใหญ่ สาวแก่แม่ม่ายนั้น ต่างพากันยื่นหม้อเสนอให้เขาตีเป็นว่าเล่น แน่นอนว่าถึงโดมนั้นจะเป็นคนเจ้าชู้ แต่เขานั้นก็ไม่ได้หลอกมีอะไรกับสาวๆแม้แต่คนเดียว ส่วนมากนั้น โดมจะออกแนวหลอกคุยกับสาวๆ ให้สาวๆเหล่านั้นหลงรักตัวเขาเพื่อให้เขาเป็นคนดังมีกระแสมากกว่า แน่นอนว่าโดมนั้นโด่งดังเป็นอย่างมากในเขตอำเภอนั้น ไม่ว่าจะเป็นตำบลไหนๆ หมู่บ้านใดๆ หรือแม้แต่กระทั่งหมู่บ้านที่ไฟฟ้าและน้ำประปาเข้าไม่ถึง สาวสวยย่านนั้นๆ ก็รู้จักโดมกันเป็นอย่างดีเลย ยิ่งในสังคมโซเชียลเฟซบุ๊กนี่ไม่ต้องพูดถึง แค่โดมนั้นโพสต์แค่จุดจุดสามจุด ก็มีสาวๆ พากันกดไลค์กดแชร์และพากันคอมเมนต์เฟซแทบแตกเกือบหมื่นไลค์หมื่นคอมเมนต์กันเลย ถือว่าโดมนั้นเป็นที่นิยมของสาวๆ ทั่วทั้งอำเภอ ทุกสาวงามต่างก็พากันช่วงชิงวิ่งราวเอาตัวโดมมาเป็นของตัวเจ้าหล่อนเองทั้งนั้น แต่ก็อย่างที่ว่าอะไรที่มันได้มาง่ายๆ คนเหล่านั้นมักจะไม่ต้องการ แน่นอนว่าโดมนั้นเลือกที่จะคบหาพูดคุยกับสาวน้อยอยู่นางหนึ่ง ที่โดมนั้นได้รู้จักเธอผ่านเฟซบุ๊กเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ที่แน่ๆ เธอคนนี้นั้นเป็นคนอำเภอเดียวกับโดม เธอนั้นชื่อว่าแนน โดมได้รู้จักเธอมาพักใหญ่ๆแล้ว เธอเรียนอยู่ชั้นม.4 ที่โรงเรียนมัธยมประจำตำบลแห่งหนึ่ง ที่อยู่ค่อนข้างไกลจากบ้านของโดม ซึ่งเป็นอำเภอหลักเป็นอย่างมาก เพราะโดมนั้นเรียนอยู่ชั้นม.6 ที่อำเภอแห่งนี้ ตัวโดมนั้นจะพยายามนัดเจอกับเธออยู่หลายต่อหลายครั้งเพราะรูปในเฟซที่น่ารักจิ้มลิ้มอย่างกับ BNK48 ทำให้โดมนั้นหมายมั่นที่จะเจอเธอเป็นอย่างมากแต่ก็นั่นแหละแนนนั้นไม่ยอมจะพบเจอโดมแม้แต่ครั้งเดียวเลยเธอนั้นได้อ้างเหตุผลมาว่าเธอกลัวโดมจะมาหลอกให้เธอหลงรักแล้วก็ทิ้งเธอไป เพราะโดมนั้นชอบหว่านเสน่ห์แบบนี้กับสาวๆไปทั่วอำเภอ เธอจึงกลัวจะตกเป็นเหยื่อแห่งความรักของโดมนั่นเอง ในตอนที่โดมได้ฟังนั้นโดมก็มีอารมณ์ขึ้นมาทันทีเขานั้นถึงกับบอกกับแนนผ่านทางวิดีโอคอลเลยว่า เดี๋ยวเขานั้นจะเลิกคุยกับผู้หญิงทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวซึ่งเธอคนนั้นก็คือแนนนั่นเอง หลังจากนั้น โดมก็ได้ประกาศลงเฟซบุ๊กของเขา เพื่อตัดความสัมพันธ์กับสาวๆน้อยใหญ่ทุกคนที่เขานั้นเคยได้พูดคุยและผ่านพบมา แน่นอนว่าในเฟซวันนั้นของโดมแทบถล่มเพราะโดนถล่มจากเหล่าแฟนๆซึ่งเป็นสาวๆแทบทั้งอำเภอ ก็มีทั้งคอมเมนต์ตัดพ้อเสียใจและแสดงความยินดีกับเขาด่าเปิงไปเลยก็มีซึ่งโดมนั้นก็ได้ทำใจไว้แล้วจึงไม่ได้สนใจอะไรเพราะเขาได้เลือกแนนแล้ว โดมนั้นหลงรักแนนเป็นอย่างมากซึ่งโดมก็ได้วิดีโอคอลคุยกับแนนแทบทุกวันเธอน่ารักมาก ในวันหยุดสุดสัปดาห์โดมได้หมายมั่นว่าตัวของเขานั้นจะต้องเจอกับแนนให้ได้โดมเลยนัดเจอกับแนนแบบแกมบังคับให้เขานั้นได้เจอกับเธอซึ่งในครั้งนี้ด้วยความจริงใจของโดมนั้นก็ทำให้แนนได้ตบปากรับคำเพื่อที่จะมาพบโดม พวกเขาทั้งคู่ได้นัดพบกันที่อำเภอซึ่งเป็นถิ่นของโดมเลย ในวันนั้น ซึ่งเป็นวันเสาร์แนนได้นั่งรถโดยสารสองแถวจากบ้านของเธอเพื่อมาพบกับโดมที่อำเภอก็ใช้เวลาร่วม2 ชั่วโมงเลย เมื่อมาถึง โดมก็ถึงกับต้องตาค้างกับความน่ารักสดใสอย่างกับสาวน้อยโลลิที่หลุดออกมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นแนนนั้นเป็นสเปคที่โดมใฝ่ฝันเป็นอย่างมากเธอไว้ผมยาวหน้าตาน่ารักในวันนั้นเธอได้ใส่ชุดโลลิกระโปรงบานสั้นสุดน่ารักสดใสมาโดมเห็นก็ตาลุกวาว โดมได้พาแนนเดินเล่นไปทั่วทั้งอำเภอซึ่งในระหว่างที่เขาเดินเล่นนั้น ก็ได้สร้างความหมั่นไส้ให้กับเหล่าสาวๆที่โดมนั้นเคยได้คบหามาซึ่งโดมก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เดินเล่นกินเที่ยวกันไปจนเย็น เมื่อเห็นว่าเย็นแล้วแนนเห็นแบบนั้นก็เลยรีบขอตัวกลับบ้านเพราะรถเที่ยวสุดท้ายเข้าหมู่บ้านของเธอกำลังจะออกไปแล้ว แน่นอนว่าโดมนั้นได้วางแผนชั่วเอาไว้แล้วเขาได้ทำทุกวิถีทางเพื่อถ่วงเวลา ไม่ให้แนนเธอไปทันเที่ยวรถเที่ยวสุดท้ายนี้ ซึ่งโดมนั้นก็ทำสำเร็จแนนไปที่บขส.
รถสองแถวเที่ยวสุดท้ายก็ได้ออกไปซะแล้วแนนนั้นถึงกับร้องไห้โฮออกมาเลย โดมนั้นจึงรีบเข้าไปปลอบเธอ และบอกกับเธอว่าไม่ต้องห่วงเพราะที่อำเภอนี้นั้นบ้านโดมทำธุรกิจห้องพักรายวันและรายเดือนสำหรับนักท่องเที่ยวในตอนนั้นก็ยังมีห้องว่างอยู่โดมจึงได้พาแนนไปพักในห้องว่างที่เป็นธุรกิจของบ้านเขาเอง โดยเขานั้นได้บอกเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อและแม่ฟังซึ่งพ่อแม่ของโดมก็ไม่ได้ขัดใจอะไรก็เพราะตามใจลูกอยู่พอสมควร ในคืนนั้น โดมไม่ได้กลับบ้านซึ่งอยู่ข้างๆหอพักนี้แต่เขานั้นก็ออกไปซื้อข้าวและขนมมากินกับแนนในห้อง หลังพูดคุยกับแนนจนดึกดื่นแล้วแนนก็ได้ไล่ให้โดมกลับไปที่บ้านแต่โดมนั้นก็ยังดื้อไม่ยอมกลับจะนอนกับแนนให้ได้ โดยความจำใจ แนนจึงได้ให้โดมนอนด้วยโดยที่แนนนั้นนอนบนเตียงและโดมนั้นนอนอยู่ที่ข้างล่าง ตกดึกด้วยความกลัดมันทำให้โดมแอบหลอยขึ้นไปนอนบนเตียงกับแนน และแล้วทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกันในที่สุด หลังจากนั้นโดมก็หลับไปด้วยความอ่อนเพลีย โดมนั้นมารู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้ว โดมรู้สึกว่าแนนจะตื่นก่อนเขาเพราะเหมือนรู้สึกว่าเธอจะเดินวนเวียนไปมาภายในห้องโดมเลยลุกขึ้นมา และเดินไปหาแนน ในใจของโดมนั้นก็กะว่าจะหยอดคำหวานให้แนนซึ้งและหลงรักเขาจนหัวปักหัวปั๊มมากขึ้น โดมใช้มือของเขาค่อยๆลูบไปที่หัวของแนนแต่เหมือนว่าโดมนั้นจะลูบหัวของแนนแรงไปหน่อยเพราะในตอนนี้ ผมของแนนนั้นหลุดติดมือโดมมาเป็นยวงเลย ด้วยความตกใจนั้นโดมรีบหันไปมองที่หน้าของแนนในทันที ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าของโดมนั้นทำเอาเขาแทบขาอ่อนภาพนั้นก็คือ แนนในตอนนี้อยู่ในสภาพหัวโล้นไม่มีผมเลยยังกระเณรน้อยวัดป่า มองแวบแรกก็ดูออกในทันทีเลยว่านี่น่ะคือผู้ชายแน่นอน โดมจึงตะโกนเสียงดังว่า เฮ้ยเฮ้ย กระเทย ในตอนนั้นแนนก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาโดม แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงอันห้าวหาญว่า เตงได้เขาเป็นเมียแล้วนะเขาเป็นของเตงแล้วนะเตงต้องรับผิดชอบเขานะ ในตอนนั้น โดมตกใจรีบหนีกลับบ้านในทันที ซึ่งบ้านของเขาก็อยู่ติดกับหอพักนั่นแหละ โดยที่ในมือของโดมนั้นก็กำวิกผมของแนนไปด้วย พ่อแม่ของโดมได้เห็นลูกวิ่งมาด้วยท่าทางตื่นก็รีบเข้าไปคว้าตัวเขาเอาไว้ ซึ่งพ่อและแม่ของโดมนั้นก็คิดว่าโดมคงจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับสาวน้อยคนนี้ พ่อแม่นั้นจึงได้บังคับให้โดมพาไปดูที่ห้องที่เขาได้พาแนนไปพัก และแน่นอนเมื่อพ่อและแม่ของโดม เปิดประตูเข้าไป เห็นภาพที่อยู่ข้างในก็ถึงกับผงะ เพราะสาวน้อยน่ารักคนเมื่อวาน ในตอนนี้ได้กลายเป็นกระเทยหัวล้านไปซะแล้ว พ่อของโดมถึงกับสบถออกมาเลยทีเดียวว่า เชดใครผัวใครเมียกันวะเนี่ย โอ้ ในวันนั้นทางพ่อและแม่ของโดมจึงได้พาแนนไปส่งที่บ้านของเธอ และได้รับปากกับครอบครัวของแนนว่าจะรับแนนเป็นลูกสะใภ้แน่นอน เพราะได้มีอะไรเกินเลยกันแล้ว แต่ขอให้ทั้งคู่นั้นมั่นหมายกันไว้ก่อน เรียนจบค่อยว่ากันอีกที หลังจากนั้นเป็นต้นมา เวลาที่โดมเดินไปที่ไหน ก็มักจะมีผู้คนพากันล้อเลียนนินทาเขาอยู่ตลอดเวลา ว่าได้เมียเป็นกระเทย บ้างสาวๆที่โดมนั้นเคยจีบก็ว่าโดมว่า โดนกระเทยแทบเนียนหลอกบ้างละ แน่นอนว่าช่วงแรกๆนั้น โดมอายมาก แต่ก็นั่นแหละ แนน พอเริ่มโต ก็ยิ่งสวย หลังๆนั้น ผู้ชายที่ล้อโดมต่างก็หันมาอิจฉากันแทนเป็นแถวเลย แม่ ไอ้โดมนี่มันมองการไกลจริงๆ เพราะตอนนี้ แนนโตเป็นสาวสวยสะพรั่งแล้ว วันนี้ช่องคิดแคทการ์ตูนแมวของเรา เปิดสมัครสมาชิกเพื่อให้เพื่อนๆได้ support ช่องของเรากันแล้วนะครับ สามารถกดสมัครเพื่อสนับสนุนพวกเรา โดยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท อย่ารอช้ากดสมัครสมาชิกกันเข้ามาเลย ลิงก์สมัครอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วครับ มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ